สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะเมื่อนี้ก็สิต้มมะระใส่กระดูกหมูแล้วก็เนื้อหมูเนื้อแดงนะคะนี่ค่ะมะระนะคะต้มมะระต้มจืดมะระอันนี้ก็เห็ดหอมค่ะเพื่อนๆเห็ดหอมจ้ะ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีสามเกลอนะคะที่ต้องใส่นะคะ ต้มจืดมะระเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืม อันที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือค่ะอืม แล้วก็ผงนัวนะคะนี่ค่ะผงนัว แล้วก็อ่าน้ำปลานะคะอืม ถ้าใครอยากให้รสมันไอ้นี่ก็ใส่ไอ้นั่นอ่ะ ใส่อะไรล่ะใส่คนอไปนะคะจะก้อนอืมยายนี่ยัง ไม่รู้จะใส่ไม่ใส่เออ แล้วก็นี่น้ำนะคะเพื่อนๆน้ำค่ะน้ำน้ำนี่เอามาทำอะไร ก็จะมาน็อกอ่ามาน็อกอ่ามะระค่ะนี่มะระค่ะ นี่ค่ะ มะระล้างตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะแล้วก็จะแช่น้ำเกลือไว้สักพักนะคะ ถ้าใครว่ามันไอ้นั่นอ่ะมันอะไรนะมันขมก็ไปต้มลวกสักสิบนาทีแต่ยายเนี่ย ไม่น่าจะลวกงวดนี้จะไม่ลวกนะคะจะต้มเลยแต่จะน็อกน้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยเกลือมาลงนะคะ เกลือกำหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็จะตัดมะระลงแช่ลงไว้ค่ะ แช่ลงค่ะ เพราะว่าจะได้ ฆ่าเชื้อฆ่ายาฆ่าแมลงแล้วก็กัดความขมเนาะเพื่อนๆเนาะ ความเค็มมันก็จะกัดขมหมดนะคะเพื่อนๆแล้วเราเราค่อยล้างโอ้เราค่อยล้างมะระอีกรอบหนึ่งค่ะนี่ค่ะเกลือสองกรัมเลยค่ะ โอ้ ลดความขมออกแล้วพี่น้องไอ้ความขมค่ะ เราค่อยไอ้นั่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่หมูลงก่อนนะคะกับสามเกลือนะคะเพื่อนๆใส่หมูกับสามเกลือ เราก็ใส่สามเกลือลงไปนะคะ ใส่สามเกลือลงไปค่ะ ใส่สามเกลือนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เคี่ยวไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาใส่เกลือก่อนค่ะ เกลือซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ผงนัวไปลงครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะพอเพื่อนๆเดี๋ยวเราเติมใหม่ไม่เค็มเราเติมใหม่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งไว้ค่ะทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเราไปทำอ่า ปาดมะระหั่นมะระกันดีกว่านะคะ หั่นมะระตัดหัวตัดท้ายนะคะ มะระงามงามพี่น้อง มะระอย่างสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดหัวตัดท้ายแล้ว สวยมากค่ะมะระ งามจริงๆมะระ แล้วก็แกะออกค่ะ นี่แหละตัวขมเพื่อนๆขูดออกให้หมดขาวๆนี่ค่ะ ขูดออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมขูดออกให้หมดค่ะ จะได้ไม่ขมเพื่อนๆขูดออกค่ะ มะระนี่กินแล้วมีประโยชน์นะเพื่อนๆคนเป็นเบาหวานยิ่งกินยิ่งดีค่ะ ขูดให้เกลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อขูดเกลี้ยงๆเลยค่ะ ขูดให้เกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็หั่นนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ชิ้นนะคะ จะเอาเล็กเอาใหญ่แล้ว แต่ ยายก็จะเอาคำเลยพี่น้อง ชิ้นละคำเลยค่ะ พอดีขนาดเนี้ย แล้วแต่คนชอบเนาะ ชิ้นละคำละคำไปเลย นอกน้ำเกลือไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยล้าง นอกแล้วแต่คนจะนอกไว้นะคะ ถ้าใส่เกลือเยอะไม่ต้องนาน ถ้าใส่น้อยก็ต้อง นานค่ะเพื่อนๆ นี่แหละก็นอกน้ำเกลือไว้ค่ะ เราก็ใส่มะระลงไปนะคะ มะระที่เรานอกน้ำเกลือไว้ล้างไปอีกสามน้ำนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปค่ะ ตุนไว้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็เบ็ดเสร็จนะคะ ส่วนผสมจะใส่อีกก็คือต้นหอมผักชีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยเลยเนาะ เราจะใส่อีกก็คือต้นหอมนี่ก็คือเห็ดหอมค่ะโรยไป แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะเพื่อนๆ อีกประมาณตุนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ปิดฝาไว้ค่ะ เนี่ยตุนประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เบ็ดเสร็จก็อร่อยเลยแหละค่ะเพื่อนๆ เราก็มาเตรียมหั่นผักนะคะ หั่นผักชีค่ะเพื่อนๆ ผักชีจะใส่แกงจืดนะ ต้มจืดมะระ ตัดออกเพื่อนๆ ผักนี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาหั่นค่ะ อันไหนมันใกล้จะเสียแล้วก็เอาไป ใส่ให้หมดนะ เลือกอันดีๆมันไว้เพื่อนๆ บางคนเขาก็ใส่ตั้งโอนะ แต่ยายไม่ชอบค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี จีนก็พอค่ะเพื่อนๆ ไปเราไปใส่กันนะคะ แค่นี้เราก็ได้ต้มจืดมะระนะเพื่อนๆ แบบอร่อยค่ะ ตุ๋นอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ใส่โรยลงไปค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ได้ต้มมะระ รสชาติกลมกล่อมเพื่อนๆ ใส่เห็ดหอมด้วย รสชาติกลมกล่อม อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มมะระรสชาติกลมกล่อม กินด้วยกันไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยสุดๆเลยเพื่อนๆ กินด้วยกันไหมคะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ รสชาติได้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หมูใส่เห็ดหอมค่ะ ใส่สามเกลอนะคะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากจ้ะ แซ่บค่ะ ลองทำนะคะ อร่อยมากจ้ะ กินด้วยกันไหมคะ